วัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีป้าเขียวนะคะอ้าวก่อนจะไปชมบอนสีป้าแมวก็ต้องฝากเบอร์ไว้ก่อนชอบหัวขับหัวทิ่มเรื่อยเลยป้าแมวนะคะ นี่อ่ะเป็นเบอร์ป้าเขียวจ้ะ โทร add ไลน์หาป้าเขียวได้เลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้ก็ลมบ้านป้าแมวแรงมากเลยนะคะ เอฟ ซี แรงมากเลย ก็เอา อ่า อะไรเขาเรียกโครงบอนของป้าแมวนะที่ทำที่ป้าแมวทำเป็นโครงบอนแบบนี้นะคะ ล้มหมดเลยค่ะ เอฟ ซี ล้มหมดเลยเนาะบอนก็ได้เสียหายนะคะ แต่ไม่ไม่เกี่ยวกับบอนที่ส่งให้ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ป้าแมวไม่ได้จัดส่งบอนให้ เอฟ ซี เลยเนาะเป็นพรุ่งนี้นะคะ ท่านที่ยัง ที่ส่งที่ที่สั่งมาใหม่นะคะป้าแมวขอส่งพรุ่งนี้นะคะป้าแมวขอแจ้งผ่าน YouTube ของป้าแมวตรงนี้เลยจ้ะ ส่งเป็นพรุ่งนี้ค่ะ เอฟ ซี ส่งเป็นพรุ่งนี้นะคะป้าแมวส่งให้พรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ รื้อรื้อแล้วก็ทำใหม่มันเหนื่อยมากค่ะ แล้วยังไม่มันไม่เสร็จเลยของป้าแมวอ่ะโดนลมพายุทั้งเมื่อคืนนี้ทั้งลมทั้งฝนเลยนะคะบ้านป้าแมวโดนเต็มๆเลยจ้ะ ค่ะ ก่อนจะไปดูบอนสีป้าเขียวป้าแมวขอพูดอีกนิดเดียวนะคะ เอฟ ซี อย่าเพิ่งรำคาญป้าแมวเนาะ ค่ะอ่า เอฟ ซี ที่ซื้อไก่พี่จินไปอ่ะไก่เศรษฐีอ่ะพี่จินขายไปสามกระถางหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็ ท่านที่ซื้อพระนครไปอ่ะ เอฟ ซี รู้ไหมคะนี่ป้าแมวบอกนะเนี่ยป้าแมวบอก เอฟ ซี เอาไปเลี้ยงให้ดี แล้วก็ทุกอย่างบอนสีเลี้ยงให้ดีนะคะ แต่ตอนนี้ป้าแมวจะบอกเป็นรายๆชื่อไปนะคะไก่ เศรษฐีไก่ทุกชนิดนะคะไก่ทุกชนิดเนาะแต่ว่าตอนนี้ที่เขาซื้อมาคือประเทศเพื่อนบ้านเราเขามากว้านหาซื้อไก่เศรษฐีกับพระนครนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ท่านท่านใดมีจำนวนแล้ว หรือเพาะผ่าหัวทำจำนวนแล้ว ค่ะเดี๋ยวป้าแมวก็จะบอกให้แอดมินเขาโทรไปหา เอฟ ซี นะคะ นี่ป้าแมวบอกแจ้งข่าวไว้เนาะค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้พี่จินไม่มีแล้วนะคะ ตอนนั้นพี่จินขายให้ เอฟ ซี ไปอ่ะคือกระถางสามนะคะ สามต้นหนึ่งร้อยบาทในกระถางเดียวนะคะสามต้นหนึ่งร้อยบาทเนาะถือว่า สวยนะคะ ไก่เศรษฐีนะ แต่ตอนนี้เขามาหาซื้อต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็ถือว่าแพงอยู่นะคะ ต้นละร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะป้าแมวก็จะมีอะไรก็จะมาบอก เอฟ ซี นะคะ ท่านใดที่ทำจำนวนได้แล้วก็ เพาะให้สวยๆนะคะ เอฟ ซี นะผ่าหัวเขาทำจำนวนเขาถามว่าทำยังไงให้สวยล่ะป้าแมวนะเดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดู ค่ะ อันนี้นะคะที่เป็นป้าเขียวเขาเพาะ ผ่าหัวนะคะ เป็นไม้ผ่าหัวเนาะถ้า เอฟ ซี ผ่าหัวแล้วนะคะป้าแมวแนะนำแบบนี้นี่นี่เห็นไหมกำลังปิ่มปิ่มขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้แยกใส่กระถางเลยนะจ๊ะแยกใส่กระถางเลย แล้วก็เอามาทำการอบนะคะ อบแล้ว ถ้าแยกตอนนี้เขาจะยอดเขาจะไม่โดเดนะคะอย่างนี้เขาจะทำเป็นพุ่มตั้งสวย ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นี่ อันนี้คือป้าเขียวแยกตอนคือมันสูงมาแล้ว สูงประมาณขนาดนี้แล้วนะคะ สูงขนาดนี้แล้ว แล้วตัวต้นเขาจะโตขึ้นไปอีกเขาเขาก็จะสูงมากกว่านี้นะจ๊ะ เอฟ ซี นี่นะคะ ถ้าสูงแบบนี้มาถามว่าดีไหม ถ้าเราเลี้ยงไว้ดูเล่นก็สวยงามดีนะคะ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงทำจำนวนอ่ะ นี่ให้ทำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นี่แบบนี้จ้ะ แบบนี้กำลังปิ่มๆมาแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเขาก็จะแตกใบสูงมาสวยงาม เขาก็จะไม่ไม่สูงแล้วก้านเขาก็จะไม่ยาวนะคะ ก้านเขาจะไม่ยาวนะคะ ให้ทำแบบนี้นะ นี่ป้าแมวแนะนำนะคะ ถ้าป้าแมวพูดเยอะพูดมากเกินไปก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ นี่ป้าแมวก็อยากให้ เอฟ ซี ได้เอาไปรู้เอาไปเอาไปทำเป็นของตัวเองจ้ะ ค่ะ อันนี้นะคะเป็นมณีล้อมเพชรก่อนนะคะ เริ่มที่ไม้ด่างก่อนค่ะ เอฟ ซี มณีล้อมเพชรด่างแบบนี้นะคะ นี่เนาะ มีให้ เอฟ ซี เลือกนะคะ นี่สวยๆเลยหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ป้าเขียวแบ่งปันให้ที่กระถางละ เท่าไหร่ป้าเขียว
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี มณีล้อมเพชรด่างนะคะ นี่นะจ๊ะ นี่นะคะ นี่กระด่างมาเลย นี่ด่าง เขียวนะคะ นี่เขียวขาวนะ
เปิดด่างแล้วเออเปิดด่าง
นี่นะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ มีอยู่สี่กระถางนะคะ เอฟ ซี นะนะเดี๋ยวป้าแมวมาด้านนี้ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ เป็นลูกไม้นะคะ นี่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 สวยๆเลยค่ะ นี่ ในกระถางนี้มีสามต้นนะคะ ขายให้เจ็ดสิบบาทจ้ะ ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ขายให้เจ็ดสิบบาทนะคะป้าแมวขายเจ็ดสิบบาท มาต้นนี้ค่ะ ลูกไม้ด่างเหลืองค่ะ นี่นะคะ ลูกไม้ด่างเหลืองนะคะ ต้นนี้ต้นที่สองนะคะ เอฟ ซี ต้นที่สองค่ะ นี่นะคะ ต้นที่สองจ้ะ ค่ะ ก็เจ็ดสิบบาทเท่ากันนะคะ ขายให้เจ็ดสิบบาท มีสองต้นนะจ๊ะ ค่ะ มาด้านนี้ค่ะ เป็น ลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ซับพูนผลนะคะ ลูกไม้ซับพูนผลนี่สวยๆเลย ซับพูนผลสวยมากนะคะ มีให้สามกระถางนะคะ เอฟ ซี นะคะ ลูกไม้ซับพูนผลค่ะ เอาไปเจ็ดสิบบาทเท่ากันจ้ะ โอ้โห สวยมากนะคะ ไซส์แม่พันธุ์แล้วค่ะ เจ็ดสิบบาทนะคะ มาต้นนี้เลยค่ะ นี่ นี่ก็สวยๆเลยนะคะ เป็นลูกไม้ ลูกไม้ต้นนี้ทำไมมีกาบอย่างนี้ล่ะ มันสวยจังเลย
อ่าบอลบอลกลับ
นี่นี่นี่เอฟซี ดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะ นี่นะ นี่นะคะ เป็นกาบแบบนี้นะนี่นะจ๊ะป้าแมวให้ดูนะ
อืม เป็นกาบ
แล้วเขาไม่เขาไม่ทิ้งใบนะคะ เขาไม่ทิ้งใบเลยนี่นะคะ กาบขึ้นมาเอ้ยมันสวยจังเลยต้นเนี้ย
บอลกลับอืม
เออไปเจ็ดสิบบาทเท่ากันจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ ต้นนี้เห็นแต่แบบนี้นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเวลาเขาจะกัด มาจะสีสวยมากนะคะ นี่นะ เจ็ดสิบบาทจ้ะ ค่ะต้นนี้นะคะ อันนี้ยิ่งสวยค่ะ
ยกศิลานักปราชญ์
ค่ะ ลูกศิลานักปราชญ์ใช่ไหมป้าเขียว ลูกไม้ศิลานักปราชญ์นะคะ สวยๆเลย ลูกไม้ศิลานักปราชญ์ ลูกไม้อะไรเนี่ยป้าเขียว
ศิลานักปราชญ์ผสมกับ
นครชัยศรี
นครชัยศรี
นี่นะคะ เป็นลูกไม้ศิลานักปราชญ์มีกระถางเดียวนะคะ กับนครชัยศรีค่ะ นี่ เป็นฟอร์มกอนะคะ เจ็ดสิบบาท แล้วต่อมาเป็นไก่ฟลอริดาค่ะ ไก่ฟลอริดาเท่าไหร่ในกระถางเนี้ยป้าเขียว
ไม่ใช่อันนี้ไก่หน้าแดง
เหรอ ไก่หน้าแดงเหรอ ไก่แดง
อืม
ว่าเหมือนไก่ฟลอริดาเลย
ฟลอริฟลอริดามันออกสีชมส้มส้ม
เหรอ อันนี้ไก่หน้าแดงเท่าไหร่อ่ะ
เออ
มีมีต้องหลายต้นนะป้าเขียว
สามอ่ะ
สามต้นเท่าไหร่หนึ่งร้อยบาท
อ่ะอ่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไก่หน้าแดงเนาะ โอ้ยต้นนี้ยิ่งสวย เอฟ ซี นี่ดูสิ นี่นะคะ สวยเป็นลูกไม้เหลืองนะ เป็นลูกไม้เหลืองนะคะ นี่นะคะ สวย อย่างนี้เอารอเอาดอกเขาได้เลยนะคะ รอดอกได้เลย เจ็ดสิบบาทเท่ากันจ้ะ
ค่ะฟอร์ม ฟอร์มกอ
ค่ะต่อมาเป็นชายชนสวยๆแบบนี้เลยอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ นี่นะคะโหลดใหม่มาแบบนี้เลยนะคะ แดงสวยเลยไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ มีให้เลือกสามกระถางค่ะ สวยๆทุกกระถางเลยนะจ๊ะนี่นะคะ
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทค่ะ มีแค่สามกระถางค่ะป้าเขียวเก็บไว้นานมากเลยนะสองร้อยบาทจ้ะค่ะมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้เป็นสุนทรภู่ค่ะเจ็ดสิบบาทค่ะสุนทรภู่เวลาเขากัดสีจะสวยมากนะคะสุนทรภู่ด้านนี้เล่าปี
โจโฉ
โจโฉนะคะ โจโฉนะคะมีสามต้นเนาะ
เออเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขากัดสีก่อนนะ
เวลากัดสีเขาจะสวยมากนะคะ โจโฉนะกระถางละเจ็ดสิบบาทนะป้าเขียว
ค่ะ
เจ็ดสิบบาท ต้นนี้ชื่ออะไร
มิ่งมเหสี
มิ่งมเหสีค่ะ เอฟ ซี มิ่งมเหสีนะคะ เท่าไหร่เอ่ยหกสิบบาท เขียนไว้หกสิบบาท นี่นะคะ มีสามกระถางนะคะ มิ่งมเหสีค่ะ
อืม
จ้ามาด้านนี้นะคะ ต้นนี้เป็นเทพอักษรานะคะ เอฟ ซี เทพอักษราเป็นเขาแข้งหลุดนะคะ ค่ะ ต้นนี้เอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะนี่นะคะเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ด่างสวยๆเลยนะคะ ลูกไม้เศรษฐีพันล้านนะคะ เอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะนี่คะลูกไม้เศรษฐีพันล้านค่ะมีต้นเดียวจ้ะอ๋อมีสองต้น มีสองต้นนะคะ เจ็ดสิบบาทเท่ากันจ้ะนี่นะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะลูกไม้ด่างเนาะอ่ะวางตรงนี้ก่อน อันนี้อะไรเทพอักษราเทพอักษรานะคะ ด่างแบบนี้เจ็ดสิบบาทจ้ะ นี่นะคะ นี่อีกต้นหนึ่งเจ็ดสิบบาทนะคะ เทพอักษรานะเจ็ดสิบบาทจ้ะ
ปักกูด่างตัวนี้สวยด่าง
ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ยต้นนี้ชื่ออะไรเทพสายลุง
ไม่ใช่เลย
อ่ะเทพสายลุงเอาไปเจ็ดสิบบาทเท่ากันนะคะ เท่ากันเลยนี่นะคะ เท่ากันจ้ะ จ้ามาด้านนี้ค่ะ เป็นคังจินดายิ่งโตยิ่งสวยค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะป้าเขียวขายให้คังจินดา ฟอร์มกอละห้าสิบบาทนะจ๊ะห้าสิบบาทค่ะ เนาะฟอร์มกอละห้าสิบบาทนะคะคังจินดาจ้ะ ต้นนี้ชื่อว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวอ่านชื่อก่อนนะ พิกุลทองพิกุลทองอันนี้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะนี่นะมีน้องมาด้วยนะคะ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ เวลากัดสีก็จะสวยมากค่ะพิกุลทองค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะ มีกระถางเดียวจ้ะ ค่ะด้านนี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ นี่นะคะ ใบนี้หลอดใหม่ออกมาด่างแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะ เพชรเจ็ดสีต้นนี้ขอเจ็ดสิบบาทเท่ากันค่ะ ด้านนี้ เป็นศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองนะคะ เอาไปห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ไม้ดอกรัก
นายดอกรักนะคะ เอฟ ซี นายดอกรักเวลากัดสีจะสวยมากนะจ๊ะ กระถางเท่าไหร่พี่เขียว เจ็ดสิบบาทเท่ากันไปเลย ด้านนี้นะคะ เอฟ ซี ปีกกินนารีนะคะ ปีกกินนารีมีให้สองกระถางค่ะนี่นะคะ กระถางละหกสิบบาทจ้ะ มีสองกระถางนะคะ แล้วด้านนี้ค่ะเป็นหนุมานเข้าเฝ้านะคะ เอาไปเข้าเท่ากันจ้ะหกสิบบาทนะคะ ค่ะมาต้นนี้จ้ะ ต้นนี้ชื่ออะไรมีชื่อไหมเนี่ยป้าเขียว
น้ำมังนนท์
เนี่ยเหรอน้ำเมืองนนท์เอาไปห้าสิบบาทจ้ะ
อืม
ต้นนี้ล่ะ
โอ้อันนั้นไม่ต้องไลฟ์
ไม่เอาแล้วเขาจองแล้ว <laughs> นี่มานี่เลยด่างๆเลย ชื่ออะไรเอ่ย
กระบี่ในร้อย
เท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดสิบบาท
กระบี่ในร้อยเจ็ดสิบบาท แล้วต้นนี้ล่ะ
สาวโพธาราม
จ้ะ ห้าสิบบาท สาวโพธารามห้าสิบบาทนะคะ สาวนครชัยศรีด่างๆแบบนี้ล่ะพี่เขียว
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทจ้ะ ต่อมาเจ้าสาวค่ะ เท่าไหร่โอ้ยสวยจังเลยเจ้าสาวพี่เขียวเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย เจ็ดสิบบาทเลยเนาะเจ็ดสิบบาทเลยค่ะราคาเดียวเลยนะคะ เอฟ ซี เอาไปปลูกฟอร์มกอสวยมากค่ะนี่เนาะโอ้ยสวยมากนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะส่วนมาด้านนี้ค่ะเดี๋ยวป้าแมวขายให้เลยนะคะ เวทมรกตนะคะสามกระถางนี้ไปหนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่นะคะ จัดให้เลยนะคะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ส่วนเทพสายลุงตรงนี้นะคะ นี่นะด่างแบบนี้นะคะสองกระถางนี้ก็เอาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ขายคู่ไปเลยนะคะ นี่นะ เอาไปคู่แบบนี้เลย เอฟ ซี บอกป้าเขียวนะ เทพสายลุงสองต้นนี้ ยังไม่กัดสีนะคะสองต้นนี้หนึ่งร้อยบาทจ้ะ แพ็คคู่เลยจ้ะ
สองต้นร้อยหรือว่า
สองกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี บอกป้าเขียวนะคะสองกระถางหนึ่งร้อยบาท แบบว่าแผงเขียวนะคะ บอกเขาแผงเขียวนะการลืมนะคะ ย้ำนะ ค่ะป้าเขียวมีสาคูด่างนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
เอออันนี้
ต้นนี้ละป้าเขียวชื่ออะไรเนี่ย
ออมเงิน
ออมเงินเท่าไหร่จ๊ะ
กระถางห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะออมเงินนะห้าสิบบาทจ้ะ ออมเงินสวยๆเลยนะคะ เอฟ ซี ออมเงินค่ะห้าสิบบาทต้นนี้เป็นสาคูด่างนะคะ เท่าไหร่ป้าเขียวย้ำจ้ะนางรากสดเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งค่ะ
นางรากสด เอาไปเจ็ดสิบบาทมีสองต้นค่ะ
อืม
สองต้นนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะ เอาไปเก็บไว้ด้านนู้นป้าเขียวรวมกัน
ใช่ไหมคะ
ค่ะ วันนี้ป้าแมวสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆนะคะ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะทำคลิปหน้า แล้วเรามานั่งคุยกันนะคะ มาคุยเรื่องบอนกันเนาะค่ะ คลิปหน้านะคะ จะเป็นมานั่งคุยเรื่องบอนกันนะคะ เอฟ ซี เรื่องการเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนอะไรอ้าวป้าเขียวยังมีใบชำฉาขายไหมเนี่ย
มีค่ะ
ค่ะใบชำฉาโลเท่าไหร่เอ่ยป้าเขียว
ยี่สิบบาทค่ะ
นี่นะคะ เป็นใบชำฉาป้าเขียวที่ไปเก็บมากับป้าแมวนะคะ อันนี้มีมีสารอาหารครบสำหรับบอนสีนะคะต้นไม้อื่นๆนะคะ เน้นย้ำเลยบอนด่างนะคะ บอนด่างชุดชนิดนะคะ ถ้าได้ต้นนี้ไปแล้วบอนจะด่างสวยแล้วราก รากก็จะจะจะเจริญเติบโตเร็วขึ้นขึ้นนะคะ เอฟ ซี นี่ป้าแมวทดลองของป้าแมวมาแล้วนะคะ ไม่ใช่โฆษณานะคะ นี่ดีจริง ๆ ค่ะป้าเขียวขายโลละยี่สิบบาทถ้าป้าแมวเลยเนาะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะคะห้ากิโล ค่าส่งสามสิบบาทค่ะ ถ้าเป็นปลายทางขอให้ซื้อสิบโลนะคะสิบโลจ้ะหรือสิบโลขึ้นไปก็ได้นะคะ ถ้าโอนห้าโลก็ได้นะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้เป็น อ่าเป็นใบช้ำฉาบ้านป้าเขียวนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะติดเบอร์ป้าเขียวไว้ให้ท้ายคลิปอีกนะคะ โทร add ไลน์หาป้าเขียวนะคะ มีถุงทองด้วยเหรอ ถุงทองต้นเท่าไหร่ป้าเขียว ถุงทองก็เจ็ดสิบบาทนะคะ ถุงทองเนาะนี่นะคะ เป็นบอนสีบ้านป้าเขียวนะคะ เอฟ ซี ค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านป้าเขียวนะคะ ค่ะนี่นะคะ เอฟ ซี เป็นไม้บ้านป้าเขียวนะคะค่ะป้าเขียวก็เลี้ยงนอกตู้แบบนี้ค่ะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะเป็นไม้ด่างบ้านป้าเขียวเห็นไหมคะเนี่ย เอฟ ซี นี่นะคะ เป็นลูกเจ้าปอแก้วนะคะนี่มันเขาผสมมานะคะ นี่เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะฮาร์ปครึ่งใบเลยเห็นไหมจ๊ะนี่นี่นะคะนี่ค่ะ เป็นใบทรงถ้วยนะคะ เป็นหลายๆอย่างเลยนะคะ ลูกไม้เนี่ยยิ่งยิ่งเลี้ยงยิ่งสวยค่ะเนี่ยนะคะ เอฟ ซี
ไปจิ้มไปจิ้มอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเนี่ย
ค่ะ
จะเอาต้นนี้
ค่ะว่านี่นะคะ นี่นี่ก็สวยจ้ะเป็นลูกไม้ไก่สวยมากเลยนะคะเนี่ยเนาะเนี่ยเนาะ
ไปจิ้มกันเดี๋ยว ไปจะ
เพชรเจ็ดสีถึงไม่ด่างเขาก็สวยนะจ๊ะนี่นะคะ เพชรเจ็ดสีไม่ด่างก็สวยค่ะเห็นไหมคะเม็ดเพชรเจ็ดสีเขาจะขึ้นมาเต็มออกแดงเลยนะคะ องค์แดงแบบนี้เลยจ้ะเพชรเจ็ดสีค่ะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านป้าเขียวจ้า สวัสดีค่ะ